ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุม่องสุเกครับผมทางช่อง YouTube เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel และเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเด้อมื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเที่ยวบ้านหาดเบี้ย ตำบลปากชมอำเภอปากชมจังหวัดเลยฮะแหน วิวงามงามเป็นหมู่บ้านที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองคือขี่รถมา ติดริมโขงจะเห็น หินหินเบี้ยเต็มข้างทางเพราะว่าหมู่บ้านนี้เพิ่นจะขายหินเบี้ยที่ไปประดับสวนหย่อมหินเพิ่นเอามาจากแม่น้ำโขงนี่แหละครับผม อันบ้านหาดเบี้ยนี่ตามประวัติเพิ่นมา มันก็มีหลายสำนวนเนาะว่ามีซ่องครอบครัวสามีภรรยามาห้าป่ามาห้าป่าอยู่แถวนี้ ลองเลียมาอันมาห้าป่าแล้วก็มาเฮ็ดสวนอยู่บริเวณห้วยเบียแล้วก็ห้วยตัดจางที่เพิ่นว่านะนะบัดทีนี้ หลังจากเพิ่นมาเฮ็ดห้วยเฮ็ดสวนห้าป่าแล้วก็มีเพื่อนบ้านอพยพมาอยู่นำเรื่อยๆเรื่อยๆจนว่าเพิ่มเป็นหมู่บ้านเอิ้นว่าบ้านหาดเบี้ยเพราะบริเวณที่ห้วยเบี้ยน่ะบริเวณต้นห้วยเบี้ยน่ะมันมีต้นเบี้ยอยู่แล้วหมากเบี้ยมันหล่นลงหล่นลงใส่ห้วยนั้นแล้วก็ไหลลงมาแม่น้ำโขงพอตกหน้าแล้งปุ๊บ หมากเบี้ยก็สิเต็มหาดนั้นพอบริเวณนี้มันเป็นหาดมีหมากเบี้ยอยู่เต็มเขาก็เลยเอิ้นว่าบ้านหาดเบี้ยและอีกสำนวนหนึ่งบอกว่ามันมีหินหินที่เป็นลักษณะหินเบี้ยนะหลายหลายก็เลยเอิ้นว่าบ้านหาดเบี้ยว่าซั่นว่าครับผมตอนแรกขึ้นกับอำเภอเชียงคานบัดล่างมาพศสองพันห้าร้อยสิบหกบ่เปลงมาขึ้นกับอำเภอปากสมเพราะว่าปากสมแยกออกจากเชียงคานปัจจุบันนี้ก็ขึ้นกับตำบลปากชมอำเภอปากชมจังหวัดเลยฮะแนว <laughs> แล้วเพิ่นมีมีส่วนสิ้นส่วนศิลป์ริมโขงร้อยเกาะพันแก่งเป็นจุดชมวิวบ้านหาดเบี้ยสวยงามมากครับผมสะพานนี้ก็เป็นสะพานไม้ย่างขึ้นไปนี่เป็นถนน เออเสียงคานปากสมเนี่ยไปฮอดเสียงเสียงคานปากสมไปฮอดสังคมน้องคายพุ่นละเนี่ยครับขึ้นไปเนี่ยงามงามก็ ย่างให้เบิ่งก่อนนะก็ย่างให้เบิ่งก่อน นี่เป็นหินครับผม หิน หินบัดฮัดเวียเพิ่นเอาขึ้นมาจากน้ำโขงเอามาค่ายปาดก้อนบักใหญ่บักเต มีทั้งหินน้อยหินใหญ่ แล้วก้อนใหญ่ๆเนี่ยขึ้นมาได้สไลด์เนี่ยปะ โอ้โอ้อันนี้หินน้อย อืมบ้านฮัดเบีย ส้มสื่อเนาะค่ายหินค่ายหิน อืมหินเล็กหินใหญ่ แล้วแต่ขนาด เออเอาไปประดับสวนครับโอ้ยเหลี่ยมดีงามดีครับวะเนาะ งามเก่งครับวะ ฟาด หลายขนาดครับผม อันนี้เป็นเอกลักษณ์บ้านหาดเบี้ย ขี่รถไก่มาสิมีเห็นหินกองอยู่เต็มนี่นะ โอ้เหลี่ยมยุบยุบก็ไปประดับสวน สวนยอมพุ่นนะ ขายหินเหล็กไหลพะนะซึ่งดีแท้ว่าหินเหล็กไหล อืม งามเก่งครับผม สวยงามมาก บ่บ่แม่นมีแต่อัน ร้านนี้เด้อครับสุด ถนนบ้านหาดเบี้ย พอฟังพุ่นก็มีฟังพุ่นก็ขายหิน บ้านบ้านนี้สิเป็นบ้านขายหินครับผม เพิ่นกำลังคัดหินอยู่เฮาไปเว้ากับเพิ่นก่อน ให้เบิ่งแหน่เด้อปะ
นี่ค่ะซื้อซอยได้เด้อ
โอ้ ล้างจนร้อน ซื้อซอยแหน่เด้อไกลไปไกลมามาซื้อหินเด้อ มีตั้งหินน้อยหินใหญ่เด้อ
ซื้อซอยแล้ว
โอ้ล้างจนร้อนเนาะ ขายซะได้เนี่ยปะ
ถังละห้าสิบจ้า
ทั้งซี่เนี่ยติ
แม่นถังอันนี้
เอ่อทุกทุกรุ่นทุกขนาดติครับ
จ้า
ทั้งละห้าสิบบาทเอาไป จัดส่วนพี่น้องโอ้ลบลบลบปะลบโอ้ผมบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ
โอ้แต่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 ตัวหัวเนาะ มันยานเจ้าไรสดนะ
<laughs> อ้าวอยู่ซื่อๆก็โง้ยใส่กันผู้ได้สุขเหรอ
เจ้าเขาน่ะแรงจัง
เออ ตายสร้างว่า <laughs> มันสิบาทนะ
แรงจังเจ้าอ่ะ
อืมอันนี้ขายหิน ร้อนหินอาละบานได้ที่เพิ่นว่าร้อนทองนะครับ
นี่แหละค่ะ
เออบ้านนี้ก็ร้อนคือกันติ
แมนเวลามันบ่แห้งให้คนร้อนอยู่
โอ้ ร้อนยำนะแรงติครับ
แมน
เอาแล้วมันมีเคียนนี่น้ำมันแน่นอนอยู่ติ
ฮะ
มันยามเขาปล่อยน้ำจากเคียนนะมันแน่นอนอยู่ติแรง
บ่จ้ะ มันจะขึ้นยังไงนะก็ขึ้น
<laughs> อันนี้ตนจากเนาะแล้วแต่เข้าเนาะ
แล้วแต่เขา
เออสิขึ้นสิลงแล้วแต่เข้าน้ำโค้งนะพี่น้องปองฝ่ายเอ่ย เข้าร้อนกันอยู่แกงได้คำนี้นะ
ทั่วไปจ้ะ
ว่าไปตลอดน้ำโค้งเลยติครับ
มึงได้มันม่านเพิ่นก็ไปมองนั้นแหละ
อืมแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เบิ่งอะร่อนทองครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งขัดหินครับผม เอาแล้วแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ขนาดแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ขนาดใกล้เคียงกันก็ไว้นำกันครับผม อืมมันมีหลายขนาด มันยามลงไปนี่มันอยู่กันเป็นกลุ่มดิครับหรือว่าไปหาเก็บคือกันนี่นะ
ห้าเก็บเอาห้าเก็บห้าขวดเอา
มันก็กระจายอยู่แม่นบ่ครับ
แม่น
อืม โอ้ นี่นะครับ แล้วไข่ดีบ่ครับเนี่ยป้ามีคนมาเอาเรื่อยๆบ่
เรื่อยๆจ้ะ
อ๋อ บ่ได้เฮ็ดเป็นกลุ่มไหมครับเป็นครอบครัวไผครอบครัวมันบ่ครับนี่
จ้ะ บ่ได้เฮ็ดเป็นกลุ่ม
อืม ใครสนใจร้านไหนก็แวะได้ตามใจชอบครับผม
แวะแม่นาโรงเรียนพี่เด้อ
หน้าโรงเรียนหาดเบี้ยครับอันนี้อยู่หน้าโรงเรียนหาดเบี้ย
แวะหน้าโรงเรียนพี่เด้อ
<laughs> เป็นธุรกิจชุมชนครับผม หมู่บ้านนี่มันมันมันมีแต่แถวติดถนนนี่ดิครับผม
แมน
โอ้ แล้วแล้วหาดเบียนี่เขาจะว่ามัน ห้วยเบียมีต้นเบียมันบ่ปะ
อืมสมัยจะ สมัยตะกี้มีอยู่
อืม แล้ว
เบียร์มันมีเบียร์เนี่ยนะเขาเอิ้นเบียร์เนี่ย มันมีเบียร์สิ เอิ้นฮัทเบียร์มันมีเบียร์
ได้มี
นี่แหละก้อนหินนี่แหละจ้ะ
เออก้อนหินนี่เป็นเบียร์
จ้า
หาดมีหินได้มีเบียร์มันก็เลยเป็นคือบ้านหาดเบียร์ อีกสำนวนหนึ่งบอกว่ามีต้นเบียร์อยู่ห้วยห้วยเบียร์อยู่ห่างได้นะครับห้วยเบียร์นะ
เบียร์อยู่ห่างเนี่ย
เออห้วยเบียร์ มีต้น
นี่พานหมานะนี่พานหมานะ
ในหนังสืออีกสำนวนหนึ่งบอกว่ามี ต้นเบียร์อยู่ห้วยเบียร์ แล้ว มากเบียร์มันก็ไล่มานำห้วยไล่มานำโค้งพอแต่น้ำแห้งก็สิเห็นมากเบียร์เต็มหาดสักอีกสำนวนหนึ่งอีกสำนวนหนึ่งก็มีหินแบบนี้เยอะแถวแถวนี้ ก็เรียกว่าหาดเบี้ย เป็นอาชีพของชุมชนหาดเบี้ยเราครับผม
พันเกาะ
จุดชมวิวร้อยแก่งพันเกาะ ที่บ้านหาดเบี้ยครับผม เออเนี่ยเอาหินเบี้ยโอ้ลงมาข้างล่างเป็นจังซี่โอ้ยวิวงามเก่งพี่น้อง จอดได้หรอบัดนี้เฮานะ
อืม
เปิดให้จอดบ่ ที่ลงไปชมวิว อืมมันเป็นสนีข้างล่างนะ
โอ้มีห้องน้ำพอดีค่อยไปเข้า
อ๋อ จะสิมาขี้ใส่บ้านเพิ่นเนอะ
ปวดเหนียว
เออเออเออพาเขาไปเยี่ยวในห้องน้ำงามเก่งกับพี่น้องเนี่ย โอ้ เนี่ย เนี่ยเขาเจ้าเห็ดไว้ให้เข้าห้องน้ำนำเนาะ
อืม
อืมห้องน้ำสวยมากครับผมที่บ้านหาดเบี้ย
แต่ว่าล็อกประตูไว้
อันนี้ครับผมเป็นถนนริมโค้งบ้านหาดเบี้ยครับผม เขาเรียกว่าศูนย์ศูนย์ศิลป์อะไรนะใต้
ศูนย์ศิลป์ริมโขง
ศูนย์ศิลป์ริมโขง
ร้อยแก่งพันเกาะ
ร้อยแก่งพันเกาะครับผมบ้านหาดเบี้ย เราลงมาถ่ายตรงนี้ดีไหมอ่ะมันมีสะพานด้วยอ่ะจอดหน่อยสิ
เอาสิเอาเมียผมจอดแล้วคุณเดิน
อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งของหินบ้านหาดเบี้ยครับผมโอ้ยงามเก่งเลยนะ สวนศิลป์ริมโขงพนาวานะ อืมนี่หินครับผม หินบ้านหาดเบี้ยสวยมาก มีสะพานไม้นำก็วะสะพานไม้เออจะไปไทยสะพานไม้ อันนี้ด้านนี้ด้านด้านนี้เป็นริมฝั่งโขงครับผม อุ้ยฝั่งประเทศลาวก็งามครับผม พูดนะ งามจริง มีอีกุ้งพร้อม อืม อืมงามครับงาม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  เป็นสะพานไม้แบบว่ามันดูโบราณดีนะเนาะ คันแม่นสะพานอยู่เชียงคานเพิ่นก็สิแบบโมเดิร์นแบบทันสมัยแน่อันนี้ที่เป็นไม้ไม้ไม้โบราณงามงามก่อนนี้นะครับโอ้ยมัน มันใช่น่ะมันสวยอ่ะมันโอ้ยอยากจะให้ทุกคนมาดูอ่ะ เนาะโอ้ย โอ้ยสวยยังอยากไปให้สู้พุละแต่ยันกองบ่เห็น <laughs> ยันเสียงบ่เห็นครับผมยันเสียงไปบ่ฮอด ไกลไปไกลมาอย่าลืมแวะนะครับผมบ้านหาดเบี้ยตำบลปากชมอำเภอปากชม จังหวัดเลยฮันแนว ชมวิวกันต่อครับผม แล้วอันนี้เฮียนเพิ่นประดับสวนหรือเฮียนค่ายครับนี่นะ
นี่นั่นค่ายครับ
เออ อันนี้ของของของไทยบ้านตีครับนี่นะ
เออของส่วนตัว
อืม
ล่างบ้านให้บ้านมัน
โอ้
ของให้ของมัน
เอาขึ้นมาจากน้ำโค้งพุนตีนี่นะ
ครับรถใส่รถอันนี้นี่มา
ว้า รุ่นใหญ่นี่เพิ่นค่ายจะได้ครับรุ่นใหญ่ลืมชุดมันนี่นะ
เห็นค่ายอัน ตันเห็นค่าย
โอ้เป็นตันติ
เป็นตัน
อืม
แล้วก็ค่ายเป็นตันคันมีสองร้อยสามร้อยก็ขายให้
อืมครับผม
อันไปประดับ
ไปประดับสวนเนาะ เห็นน้ำโค้งเลี้ยมดีแท้บ้านเนาะ สวยงามครับผม โอ้มาไทยลังอานสวัสดี สวัสดี คือลังอ่านงามใช่ปะ
นั่งอ่านงามมา
เออเนาะงามจริง
อ่านมาเนี่ย
เอาอย่ามาซวบกันเด้อ
บ่เห็นแล้วบ่กัน
<laughs> ว่ามีลูกมันนะบ้านหาดเบียครับผม รถอีแท็ก สวยงามบันตามแบบธรรมชาติ ร้อยเกาะพันแก่ง ที่หาดเบี้ยครับผม มาไกลไปไกลมาทาง ปากสมก็มาแวะถ่ายรูปนี้ก็งามก่อนนี่นะ เห็นวิวน้ำโขงงามงาม นี่เป็นวิวน้ำโขงครับผม งามจริง ขยามน้ำมันลงมันแห้งมาได้ลุง เฮียนแกงตี โอ้ โอ้คันน้ำลงเราเอาเอาอีแตกลงได้ตี เอาอีแตกลงไปเก็บหินอืม อืมอันนี้มันเป็นฤดูน้ำลากเนาะ น้ำมันเลยไล่ ถ้าน้ำแห้งก็สิเห็นแกงสวยงามครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศบ้านหาดเบี้ยครับ วิวงามก็ โอ้วิวงามดีแท้วะเนาะ นี่เอาสิขึ้นไปถนนเส้นหลักแล้วครับผมจากถนนริมโขงของบ้านหาดเบี้ย เป็นจุดแลนด์มาร์คของบ้านหาดเบี้ยจุดชมวิวร้อยแก่งพันเกาะ ศูนย์ศิลป์ริมโขง เพื่อนเฮ็ดไว้งามครับผมแต่ว่าต้องมีการดูแลต่อเนื่องเนาะ
อืม
ถ้ามีหน่วยงานมาดูแลให้เพิ่นกระดีมสิได้
บ่มีผู้
เป็นจุดชมวิว
มันต้องเฮ็ดให้มันเป็น ดีกว่านี้อ่ะ
นี่ประเทศไว้ไล่ก่อนนี่นะ
อืมเฮียเบิ่งดูเฮีย
โอ้ยคาแมนบานเขาอยู่นี่เขาดีใจเก่งเลยนะ
อืม บ่มีผู้ดูแลรักษา
นี่นะนี่นะนี่นะ จุดชมวิวนะครับผม ขึ้นทางไหนเอาโอ้ขึ้นนี่ขึ้นความจริงขึ้นนี่ก็ได้แล้วไปขึ้นนู่นก็ได้ครับผม
เพิ่นเฮ็ดเป็นห้อง
เพิ่นก็เสียวหินมา เห็นบอกเพิ่นเอาหินมาเฮ็ดเป็นหุ่นนะเนาะ
อืมไปได้บ่นะรถไปได้บ่นะ
โอ้พอพี่น้องเห็นงัวบ่งัวอยู่กลางแม่น้ำโขงวะ งัวไทยหรืองัวลาวจะว่านะ
งัวไทยนี่นะ
เอ้ามีรูปธงชาติไทยติดอยู่เนอะ
บ่
เอ๊ะเขาแยกบ่ได้ดีนะงัวไทยหรืองัวลาวนี่นะ
งัวไทยงัวไทย
ขนาดเป็นคนก็ยังสิให้ลองร้องเพลงชาติอยู่เนาะ
ให้ลองลองหมอเบิ่งดู
<laughs> อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งครับผมโอ้ยงามเก่งก็อ่อนสอนเก่งนี่นะ
เออ
คุณนะอืมเขาเจ้าหินเบียร์เห็ดเห็ดรูปผลนี่นะ
เออเฮ็ดดีป่ะ
เห็ดดีเก่งนะ
ยามห้องน้ำห้องท่าขึ้นอะไรก็เฮ็ดไว้อย่างนี้
คุณนะ สิถ่ายให้เบิ่งพอ อืมเป็นตามาเวเด้อพี่น้องเด้อห้องน้ำห้องทาก็มีให้ผู้นะ แต่ว่ามีต้องมีคนดูแลเนาะใต้เนาะ
เออ
ถ้ามีคนมาดูแลต่อสิดีเนาะห้องน้ำห้องทาสิให้ผู้ใดล้างได้ปัดสินี่นะ ส่วนหมู่นี้สิเฮ็ดซะได้จังสิได้เปลี่ยนลองอองสินะ อันนี้ก็เฮ็ดจังไดสิได้ยุบบวมลงแน่สินะ <laughs> วันนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวบ้านหาดเบี้ยครับผม เป็นหมู่บ้านริมฝั่งโขงขึ้นตำบลปากชมอำเภอปากชมจังหวัดเลยฮะแนว จุดเด่นของบ้านหาดเบี้ยคือเป็นหมู่บ้านที่มีหินเบี้ย หินจัดสวย สวยงามมากและขายราคาย่อมเยาอยู่ริมฝั่งโขงผู้ใดต้องการตักจัดส่วนยอมส่วนบ้านเจ้าของมาเวเอาหินนี้ครับผมอยู่บ้านหาดเบี้ยนี้นะครับผมแล้วก็เป็นจุดชมวิวพร้อมเนี่ยเนี่ยเนี่ยบริเวณส่วนเส้นริมโขงเนี่ยที่มีร้อยเกาะพันแก่งมีจุดชมวิวมีห้องน้ำอะไรทำไมให้เวครับผมแล้วก็มีมอง แลนด์มาร์คจุดแลนด์มาร์คให้ถ่ายรูปไล่มองพอสมควรครับผมในที่สำคัญเราก็อยากให้ มีหน่วยงานมาดูแลต่อเนาะครับเนาะพอได้ฟังจากชาวบ้านเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้ อยู่ล่างบ้านไผก็ให้ดูแลเอาล่างบ้านไผก็ดูแลลอกไผลอกมันไปสินะแต่คันมีหน่วยงานมาดูแลให้มันก็สิดูดีขึ้นนะเนาะเพราะว่าเบิ่งแล้วจากการก่อสร้างนี่โอ้ใส่งบไปหลายเติบก็อยากให้มันดูต่อเนื่องไปเรื่อยๆที่ได้เป็นจุดที่สวยงามของจังหวัดเลยอีกจุดหนึ่งครับผมฝากบ้านหาดเบี้ยไว้ในก็แล้วกันเด้อไกลไปไกลมาอย่าลืมแวะมาเที่ยวครับผมวันนี้ผู้ค้าเสียงอึ่งเที่ยวเลยทางช่องเพจ Facebook เสียงอึ่งเที่ยวเลยและช่อง YouTube เสียงอึ่งเที่ยวเลย Channel ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญกันทั่วหน้าผู้ค้าเสียงอึ่งขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม